ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา สารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัย คุณผู้ฟังคะ ความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุหัวใจหยุดเต้นกระทันหันอาจเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เกิดได้ในทุกสถานที่ได้ทุกเวลา ส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะไม่ทราบล่วงหน้า มักมีอาการเป็นลมหมดสติกระทันหัน หรืออาจเกิดอุบัติเหตุโดยไม่คาดคิดมาก่อน ดังนั้นการลดอัตราการเสียชีวิตจากภาวะหัวใจหยุดเต้นกระทันหันนั้น จึงจำเป็นจะต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนการเข้าช่วยเหลือผู้ที่หมดสติหรือเกิดอุบัติเหตุ ต้องทำการตรวจสภาพร่างกายก่อนเริ่มต้น จากการเรียกชื่อ หายใจได้เองหรือไม่ เพราะอาจเกิดจากสำลักอาหาร วัตถุแปลกปลอมเข้าหลอดลม หรือมีปัญหาระบบทางเดินหายใจ แต่อย่างไรก็ตาม หากไม่รู้สึกตัว ไม่หายใจ หรือหายใจเฮือก และตรวจไม่พบว่ามีชีพจรที่บริเวณคอในผู้ใหญ่ เด็กโต หรือบริเวณขาหนีบในเด็กเล็ก ในระยะเวลา สิบ วินาที ต้องเริ่มทำ ซี พี อาร์ อย่างเร่งด่วนที่สุด เพราะหากสมองขาดเลือด ซึ่งนำออกซิเจนไปสู่สมองเกินกว่า หก นาที เยื่อในสมองอาจถูกทำลาย จนนำไปสู่ภาวะสมองตายได้ เมื่อพบผู้ป่วยหมดสติ รีบตามคนมาช่วย หรือติดต่อ หนึ่งหกหกเก้า ในระหว่างนั้นให้ผู้ที่ช่วยเหลือทำ ซี พี อาร์ ไปก่อน โดยเริ่มจากผู้ช่วยเหลือเหยียดแขนตรง และใช้มือสองข้างไขว้นิ้ว ร่วมกันกดลงไปบริเวณหน้าอกเหนือลิ้นปี่ของผู้ป่วย ให้หน้าอกยุบลงประมาณ สี่ถึงห้า เซนติเมตร หรือประมาณ หนึ่งในสาม สาม ของความหนาของหน้าอกผู้ป่วย แล้วปล่อยให้หน้าอกคืนสภาพ ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ในอัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที จนกว่าผู้ป่วยจะรู้สึกตัว หรือมีทีมกู้ชีพมาช่วยเหลือนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่กับสารคดีสั้นป้องกันสาธารณภัยในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา